โอเคครับคุณผู้ชมฮะก็สินค้าที่ผมรอคอยมาแล้วนะครับผมนี่ก็จะเป็น มีดที่ ผมขอให้ร้านพักพวกกันนะครับผมช่วยส่งมาให้ผมหน่อยนะฮะเนื่องจากว่าตอนนี้ผมจะไม่มีมีดขายอยู่แล้วนะครับผมร้าน dealer น้ำท่วมนะฮะเดี๋ยววันนี้มาดูกันว่าด้านในจะเป็นมีดอะไรนะครับผมโอ้โห ห่อมานึกว่าห่อสารเสพติดมาเลยนะครับผมโอเคนะครับผมและที่สำคัญก็คืออะไรรู้ไหมวันเนี้ย ผมมีซามูไรที่ราคาแพงที่สุดเท่าที่ผมเคยทำมาด้วยนะครับ เป็นงานซามูไร เหล็ก T10 ญี่ปุ่นแท้นะฮะ นี่รอคอยอยู่นะครับผมด้านในก็จะมีของประมาณหนึ่งนะครับผมโอเคฮะเดี๋ยวจะแกะให้ดูแล้วกันว่าเป็นอะไรนะครับผมก็ขอกำลังใจนะครับผมใครที่ชื่นชอบนะ บ้านมีดครูอ๋อนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเริ่มแกะตัวนี้ก่อนฮะเอาไงดีครับทุกท่านนะฮะอยากดูชิ้นไหนก่อนดีครับเดี๋ยวผมแกะอันนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับผมเป็นอันที่ พี่เขาส่งมาให้ผมขายก่อนเขาบอกว่า บอกอ๋อเอ้ยน้อง หมดเลยไงของขายอ่ะนะฮะแล้วก็ไม่ได้รับของเข้ามานะครับผมเขาบอกว่าเดี๋ยวคลิปมันจะแห้งนะเดี๋ยวคลิปมันจะไม่มีอะไรดู ก็เลยอ่ะโอเคครับผม แกะให้ดูก่อนนะ เป็นลวดลายล่าสุดนะที่เขา เพิ่งทำออกมาแล้วก็ หาซื้อได้ยากมากๆนะครับ ผมเองยังไม่รู้ว่าจะมีปัญญาไปหามาให้ไหมถ้าเกิดใครอยากได้นะครับ ต้นทุนสูงกว่าที่ผมขายด้วยล่าสุดนะฮะ โอเคว้าว นี่นะ ผมให้ดูนะครับผมตัวนี้ ตัว limited edition นะครับผมนะ แต่ว่า ผมขออนุญาตนะขออนุญาตคุณพี่นะลายชื่อแดดดี้นะครับผมคนนี้ก็อุดหนุนผมไปเยอะมากจ่ายสดตลอดนะครับผม <laughs> โอเคนะขออนุญาตโชว์นิดนึงนะครับผมไม่รู้ว่าพี่เขาจะไม่เห็นหรือเปล่าถ้าเห็นผมขอโทษด้วยนะผมขอโทษนะครับพี่ ขออนุญาตโชว์นิดนึงครับผม SA 52ครับผมงานโคลัมเบียนะครับ นี่นะ ด้ามเป็นไม้แบบนี้เลยนะครับผมเป็นตัว Limited Edition นะลวดลายใหม่ล่าสุดนะครับผมแล้วพี่ก็ได้รับไปก่อนตรงนี้ไม่ใช่ริ้วรอยนะครับคุณผู้ชมให้ดูชัดๆนะ สามารถเช็ดออกได้นะผมนี่นะ นี่ Limited Edition นะครับผมอย่างสวยครับตัวนี้ ไม่มีให้ใครจับจองนะครับผมอันเนี้ย อ่ะ ขออนุญาตเก็บเลยนะฮะ เดี๋ยวจะแพ็คแล้วก็ส่งให้คุณพี่ แดดดี้เลยแล้วกันนะผมเรียกคุณพี่แดดดี้ดีกว่า <laughs> โอเคนะครับแล้วก็จะมีงานเรซินเขากวางแบบนี้เดี๋ยวรีวิวกันเดี๋ยวรีวิวกันนะฮะ เดี๋ยวเจอรีวิวเต็มๆแน่นอนเลยครับผมงานอัญมณีแบบนี้ก็มี นะครับผมนี่ก็มีนะ พังพร้อมแล้วส่วนใครที่ชอบตัวที่ ล่องเลือด โอ้โหทรงอย่างจ้าบตัวเนี้ย และเงาวับเลยนะครับผมพี่เขาบอกลงน้ำยาไม้พร้อมเลยนะสำหรับครูอ๋อเดี๋ยวจะไม่มีคลิปถ่ายนะครับผมเขาจัดมาให้ยังเงาเลยนะฮะ ยังไม่ขายนะเดี๋ยววันนี้ผมจะลงเย็นนี้แหละแต่นี้ยังไม่ขายนะ ยังไม่ขายยังไม่ขาย อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับผมโอเคพอแล้ว ในซองนี้มีอะไรบ้าง ตั้งใจจะมารีวิวซามูไรนะเนี่ยจริงๆเนี่ยนะมันเป็นยังไง ว้าว โอเค มันมีอะไรบ้างเนาะ นี่ เนี่ย มีแลมโบ้ด้วย อ่ะเดี๋ยวไปนะฮะ นี่ครับตัวนี้จะเป็นงานแลมโบ้2นะฮะ ก็ สวยๆเลย อ่ะรีวิวนิดนึงนะฮะ เป็นมีดแลมโบ้นะครับเสียดายไม่มีลายเซ็นของซิลเวสเตอร์สเตลโลนนะครับผม นะแต่ว่ามันพิเศษยังไงเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังนะครับเล่มเนี้ยราคาจะอยู่ที่600 บาทนะ พรุ่งนี้ขายเดี๋ยวขายพรุ่งนี้ นะ มีดเชฟนะฮะงานมีดเชฟก็มี เดี๋ยวเราค่อยดูวันพรุ่งนี้แล้วกันนะฮะ มีดพับก็มีติดมาอยู่บ้างนะฮะ อ่ะโอเค ก็โคลัมเบียใบเงินนะครับใครที่ติดตามอยู่นะพรุ่งนี้นะฮะ มีจำหน่าย อย่าเพิ่งโทรมาคืนนี้นะคืนนี้ผมไม่ว่างนะครับถ้าเกิดโทรมาไม่รับสาย <laughs> ขออภัยด้วยอย่าเพิ่งงอนผมนะ ทุกท่านอย่าเพิ่งงอนนะครับผม อาจจะยังไม่ว่าง ในวันนี้นะฮะอ่ะโอเค เอาละ ขออนุญาตรีวิวซามูไรเลยแล้วกันนะครับผมแล้วก็ถึงช่วงเวลาที่ผมรอคอยจะทำการ รีวิวเจ้าซามูไรตัวนี้นะครับผม อ่ะเดี๋ยวให้ดู detail ตั้งแต่กล่องเลยนะครับสำหรับตัวนี้จะเป็นกล่องบุปผานะฮะลายดอกไม้นะครับซึ่งตัวกล่องเนี่ยก็บุผ้ามาอย่างดีนะฮะไม่ใช่กระดาษนะครับผมอันนี้เป็นตัวผ้าแพรอย่างดีเลยนะครับผมที่หุ้มไว้นะฮะ แบรนด์โนกุนาวะนะครับผมเนี่ยนะฮะ โนกุนาวะนะครับสำหรับแบรนด์ตัวนี้นะฮะ เป็นของญี่ปุ่นแท้เลยแล้วก็ตัวซองเนี่ยนะครับผมจะเป็นสีทองทองนะมีลายใบไม้ดอกไม้แบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็จะมีตัวล็อกเนี่ยอยู่3จุดนะฮะ1จุด2จุด3จุดนะครับผมแล้วก็มีตัวกล่องเนี่ยก็จะมีสัญลักษณ์ของแบรนด์ด้วยนะครับผมซึ่งโอ้โหทำมาได้สวยมากนะ detail นี้มีตัวหิ้วด้วยนะครับผมนี่นะ แค่กล่องก็ดูหรูหราแล้วนะครับผมบอกราคาให้เลยนะครับตัวนี้เนี่ยถ้าจะขายเนี่ยต้องขายกันที่หลักถึง 6,000 บาทนะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าใครจะเอานะ 6,000 บาทมารับไปนะครับขอคนที่มีเงินเหลือๆจริงๆนะอย่าถึงขั้นลำบากนะครับผมเกรงใจนะครับเพราะว่าตัวนี้คือตัวสะสมจริงๆที่ผมจะมาสะสมเองนะครับแล้วถ้าเกิดใครจะมาขอซื้อผมก็ต้องปล่อยราคานี้นะครับผมเพราะว่า มันมาสูงจริงๆนะครับเป็นเหล็ก T10 นะครับ แบรนด์โนกุนาวะนะครับผมมีใบ cer นะฮะรับประกันว่านี่คือเหล็ก T10 นะครับผมญี่ปุ่นแท้แท้คือแท้ครับตัวเนี้ยไม่ได้ของสำเนาอะไรทั้งสิ้นนะครับผมมี number ด้านบนด้วยนะฮะข้อดีของการเล่นซามูไรแท้เนี่ยก็คือมันจะมีใบ cer มาให้แบบนี้เวลาที่คุณร้อนเงินหรือว่าต้องการที่จะหาเงินเอามาทำอะไรสักอย่างนึงเนี่ยคุณก็เอาแค่เอาตัวเนี้ยไปขายนะครับผมไปขายในกลุ่มไปขายอะไรเงี้ยราคามันก็จะลงมาจากที่คุณซื้อไม่มากแต่มีคนรับซื้อคืนแน่นอนนะครับผมก็จะได้ประมาณนึงนะครับผมเนี่ยนะ นี่ สวยๆนะครับผมแล้วเป็นฮาร์มอนนะ ฮาร์มอนแท้นะครับผมลวดลายแบบเป็นคลื่นทะเลแบบนี้นะครับผมโอเคดูใบ cer เพราะว่าแล้วไปดูข้างในกันดีกว่านะครับผม มีการห่อกันกระแทกมานะครับ ให้ดูกันแบบเต็มๆเลยนะครับผมนี่ ใบ cer ของแท้นะครับ และนี่คืองานซามูไรญี่ปุ่นแท้ ที่แบบแท้ทั้งหมดนะครับผมฝักเป็นไม้สาทรนะครับผมส่วนกระบังมือเนี่ยเป็นกระบังมือทองเหลืองนะครับผมนะหนังกระเบนด้านบนจะเป็นหนังกระเบนแท้นะครับพร้อมกับมี ทองเหลืองตรงนี้เป็นหมุดทองเหลืองสีทองนะครับผมสันท้ายนะฮะการกระแทก เป็นสีทองนะฮะ fitting ก็สีทองนะแล้วก็มีเชือกตรงนี้นะครับผมเป็นเชือกเขาเรียกภาษาญี่ปุ่นไม่แน่ใจจะไม่ได้ต้องขออภัยด้วยนะครับผมก็จะมีเขาควายแท้ตรงนี้นะครับผม นะด้ามไม้สาทรขออนุญาตดูลวดลายไม้ชัดเลยนะฮะ ไม่ขายก็ไม่เสียใจนะครับเพราะเล่มนี้ผมตั้งใจว่าจะประดับที่ร้านเลยนะครับผม นะ หนังกระเบนเนี่ยด้านในนะครับผมจะเป็นหนังกระเบนแท้นะ ถักด้วยเชือกอีกรอบหนึ่ง เพื่อเพิ่มความสวยงามในการจับด้วยแล้วก็ประโยชน์ของมันก็คือมันจะเป็นการจับแล้วมันจะกระชับมือมากยิ่งขึ้นแต่ถ้าเป็นหนังกระเบนเลยนะครับผมจับโดยตรงเนี่ยมันก็ทำได้แต่มันจะดูไม่สวยเท่านี้นะฮะมีอันนี้จะสวยกว่านั่นเองนะครับ มาลองดูว่าใบมีดเหล็ก T10 เนี่ยนะฮะ มันเป็นอย่างไรบ้างนะครับผม ฟ้าบเข้าให้ น้ำหนักดีโคตรเลยนะฮะ น้ำหนักดีมากเลยนะฮะ ให้ดูชัดๆนะครับผม เคลือบน้ำยาเป็นที่เรียบร้อยส่วนน้ำยาของ ผมติดน้ำยาโชจิไว้นะครับผมยังหาให้ไม่ได้นะครับผมดูลายฮาร์มอนนะครับมันจะไม่เหมือนเหล็ก1060นะฮะ1060เนี่ยมันจะ ดูแล้วไม่แกร่งเท่านี้นะครับสันหนาๆแบบนี้เลยนะฮะ ไซส์เท่าคาตานะเลยนะครับผมมาตรฐานของคาตานะนะครับผมมาพร้อมกับแบรนด์โนกุนาวะนะครับผมปั๊มตรงนี้เลย ของแท้นะรับประกันว่าแท้คือแท้ครับผมนะฮะ แล้ววางแบบนี้ครับผมนะฮะ สวยๆฮะเอาดูครับ นี่ อันนี้ภูมิใจนำเสนอเพราะว่ามันเป็นมีดเล่มที่แพงที่สุดเท่าที่ผมเคยรับเข้ามาแต่ถามว่ามีแพงกว่านี้ไหมแพงกว่านี้เนี่ยก็จะเป็น เหล็กพิเศษแล้ว ที่ทางญี่ปุ่นเขาไปเอามาเช่นแบบเหล็กจากดาวอังคารอันนี้พูดจริงนะเนี่ยมีนะครับผมแร่จากดาวอังคารนะแล้วก็แร่อย่างอื่นตัวนั้นก็จะเป็นหลักแสนขึ้นไปถามว่าหลักหมื่นมีไหมก็มีครับหลักหมื่นก็มีก็จะเป็นเหล็กอีกประเภทหนึ่งนะครับผมที่มีการ ทำแบบว่ากระบวนการที่ซับซ้อนกว่านี้วัสดุดีกว่านี้ก็มีนะครับผมแต่นี่คือถ้าในงานสะสมนี่ก็คือ top แล้วครับ นี่นะคุณผู้ชมจะเห็นฮามอนนะฮามอนคือการเอาโคนเนี่ยมาพอกนะฮะทำให้มันเกิดลายคลื่นนะครับทำให้ตัวมีดเนี่ยมีความยืดหยุ่นมากยิ่งขึ้นไม่แข็งเกินไปแล้วก็ไม่อ่อนจนเกินไปเวลาใช้งานจริงๆเนี่ยก็จะ ทำได้ดีนะครับผมนะ บริเวณฝักเนี่ยไม้สาทรจะมี ความเป็นเขาควายนะครับผมเขาควายแท้นะ ครอบอยู่ด้านบนเนี่ยนะครับเขาควายแท้นะ แบบนี้นะครับผมไม่มีตำหนิเลยนะ โอเคนะครับใครจะรับไปดูแลต่อก็ 6,000 นะแต่ถ้าเกิดว่าไม่รับก็ไม่เป็นไรเพราะว่าผมจะเอาไว้ประดับร้านนะ โอเคครับท่านผู้ชมครับก็วันนี้เอาความสวยงามของมีดคาตานะที่ผมกำลังเห่อๆเนี่ยมาโชว์ให้ดูเฉยๆนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดใครจะซื้อก็พรุ่งนี้ติดตามได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ